นี่เหมือนยึกคออย่างงี้
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เราก็มาที่สยามสแควร์นะ เหมือนเดิมครับลุงสิงห์คนแก่เหมือนเดิม
อันนี้อันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นหนุ่มออฟฟิศครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาท้าทั้งสยามเลย วิดพื้นกับลุงสิงห์ใครชนะเอาไปเลยครับ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ถ้าใครไม่ชนะลุงสิงห์ก็รับตามจำนวนไปนะครับ
ตามจำนวน
เอ่อ
ได้สองทีก็ได้สองบาท
<laughs> ไหวไหมลุงสิงห์
ไหวครับ
ไหวไหมหนุ่มออฟฟิศ
พร้อมเสมอ
Five minutes later.
มาแล้วนะครับ คุณลุงกับหนุ่มออฟฟิศ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนโฉมกันมาแล้ว อันนี้เป็นใครครับเนี่ย
เป็นลุงสิงห์ครับเปลี่ยนโฉมมาเรียบร้อยแล้วครับ
แก่มากเลยฮะ <laughs> หนุ่มออฟฟิศ
อันนี้เป็นครับ
หนุ่มออฟฟิศครับ nerd nerd ทรงได้ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อกัดครับ
ชื่อกัดนะครับ น้องกัดเดี๋ยวจะมาวิดพื้น จะวิดกับลุงหรือว่าหนุ่มออฟฟิศดี
กับลุงครับ
อ่ากับลุงนะอ่าโอเค ไหวนะ
วายุครับ
น้องกัดได้ไปห้าสิบหกทีอ่าส่วนลุงได้ไปห้าสิบเจ็ดทีเฉือนกันนิดเดียว ลุงนี่หน้าแดงเลยฮะอ่าสี่ลุมหนึ่งอ่าเจอกับหนุ่มออฟฟิศน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อไทม์ครับ
ชื่อไทม์อ่าน้องชื่ออะไร
ชื่อแฟงครับ
ชื่อชื่อแฟงอ่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเจครับ
ชื่อเจ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อคิวครับ
ชื่อคิวสี่คนเจอกับหนุ่มออฟฟิศอ่าโอเค
Staying up when I go out, you gotta know I'm yours. But when I say what's that about, you start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I love how it hurts.
น้องไทม์ได้ยี่สิบเก้าครั้งสามสิบกับยี่สิบเก้าโอ้โหห้าสิบเก้าครั้งนะสองคนคิวกับน้องอะไรนะ น้องเจ
Love the touch, but never love the feeling. Why do I, baby, why do I Love the way you always, always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch?
ต้องทำได้แปดสิบสี่ครั้งนะครับนะถึงจะชนะ โอเค
แพ้เลยได้ไหมฮะ
เอาลงเลย ไป
เด็กๆยืนลุ้นอยู่ อ๋อเอาเอาเอาหนุ่มออฟฟิศใกล้หมดแล้วจะหมดแล้ว
โอเค หนุ่มออฟฟิศ ได้กี่ทีนะ แปดสิบหกที เมื่อกี้น้องๆรวมกันได้เท่าไหร่นะ แปดสิบสี่อ่า โอนตังค์ให้น้องเขาหน่อยโอเคเราได้เหยื่อรายใหม่อีกคนนึงละชื่ออะไรครับ
ชื่อสามครับผม
อ่าสามนะครับ สามหนุ่มออฟฟิศกับลุงเอาใคร
เดี๋ยวโค้ชเดี๋ยวโค้ชเลือกให้เดี๋ยว
ครับ
จากมุมมองโค้ชผมว่า
เนี่ย
เอาคนนี้
จะไหวหรือเปล่า
เนี่ยดูแล้วไม่ค่อยมีแรงนะใส่แมสด้วย
ดูแล้วทรงแก่งำ
ไม่น่าจะเคยออกกำลังกายไม่น่าจะเคยนี่แหละนี่แหละเราเลือกเหยื่อเลือกเหยื่อ
สบายเลย
อ่าโอเคครับน้องสามกับลุงนะครับ อ่าเรามาดูกันว่าลุงหรือน้องสามครับวันนี้ ไปเริ่ม อ๋ออ๋อวอร์มยืดยืดอ๋อยืด เอาไปใครพร้อมแล้วไปเลย ยาวไปยาวไป เอ้าน้องสามเอาหน่อยเอ้าแล้วลุงหน้าเขียวแล้วเฮ้ย โอเค เป็นไง
โคตรสบายเลยไม่ผมไม่เหนื่อยเลยชิลมาก
สบายสบาย เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนยึกคออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เอาลงเอาเอาลงมาทรมาน
โอเคลุงเมื่อกี้ได้กี่ที
ได้เท่าไหร่ลุงเวทลุงเวท
ลุงได้กี่ที
สามสิบสาม
สามสิบสาม
ผมสามห้า
สามสิบห้า คืออยู่อย่างนี้นะ สามสิบ สรุปอันนี้ได้สามสิบสามอันนี้ได้ประมาณสิบสาม
ฮะ
จัดไป ยี่สิบ บาท มีมาม่ากินแล้ววันนี้ โอเคเราได้เหยื่อรายใหม่อีกคนนึงนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟรมครับ
น้องเฟรมนะครับ น้องเฟรมอยากจะวิดพื้นแข่งกับใคร หนุ่มออฟฟิศกับลุง อ่า หนุ่มออฟฟิศ โอเคถ้าพร้อมแล้ว เริ่มวิดได้เลยนะครับ
สวยสวยเยี่ยมเยี่ยมเอาจนหมดจนหมดจนหมด โอเค น้องเฟรมยังไหวอยู่หรือเปล่า ไม่ไหวแล้วครับ
อ่ะสิบห้าครั้ง หนุ่มออฟฟิศได้สามสิบอ่าสี่สิบขอบคุณน้องเฟรมที่ร่วมสนุกครับขอบคุณครับ
Okay, yeah, yeah.
Yeah.
You can, yes. Oh, I get to pick.
Yeah, yeah.
Well, you've just done it, so I'll go.
Yeah, office man or uncle.
Do I have to pick him?
Yeah.
I was told not to.
fifty years old and sixty years old.
Pick him.
Oh, okay. Okay.
Okay. What is your name?
Jamie.
Jamie.
Jamie, yeah.
Jamie โอเค คุณ
U K.
เจมี่นะครับ from ยู เค นะครับ อ่า จากอังกฤษ และอันนี้น้องเกต
น้องเกตจากขอนแก่นครับ
อ่า <laughs> น้องเกตจากขอนแก่น เดี๋ยว push up challenge go
ว้าว super strong จะเป็นน้องเกสหรือจะเป็นคุณเจมี่
Go, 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 push, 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 push. <laughs> Jamie, you got a forty-four
Yeah, so I get, nice.
reps. forty-four reps. อันนี้น้องเกตได้กี่ที สี่สิบหก forty-six.
forty-six.
forty-six. <laughs> Okay, and you get a money too. ไอเหยื่ออีกคนหนึ่งละ เดี๋ยว
ไปเรื่อยเดี๋ยวกูปิดท้ายวันนี้
น้องชื่ออะไรครับ
อินครับ
น้องอินนะครับ
ครับผม
เลือกน้องเกตนะครับ เจ้าเก่า โอเค เดี๋ยว push up challenge เดี๋ยวเริ่มเลย
ไป เฮ้ยทรงมันพอได้เว้ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสบาย
ไอ้เกตมันเพิ่งวิทย์มา ไปสุดไปสุดไปสุดไปให้หมดแรง อึ๊บโอเค สามสิบห้าที ยี่สิบแปดอันนี้จะเจอฝรั่งไปอาจจะเหนื่อยอยู่ โอเค คนแรกของวันที่ชนะนะครับ Push Up Challenge ขอบคุณน้องอินครับที่ร่วมสนุกครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ เราได้เหยื่ออีกคนนึงแล้ว น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ้ยครับ
น้องนุ้ย น้องนุ้ยนะครับ น้องนุ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะเล่น Push Up Challenge กัน ถ้าชนะก็ได้ได้เงินไป อ่า เราเลือกหนุ่มออฟฟิศ กับลุงเนี่ยลุงแก่ๆ เราจะเลือกแข่งกับใคร เอาใครเอาใคร อ่าหนุ่มออฟฟิศ ไป โอ้โห แรงดีว่ะ แรงดีว่ะ โอ้ว่ะหนุ่มออฟฟิศมีเสียวว่ะ โอ้โห อันนี้สายปั๊มนี่ว่ะ ไปให้สุด ไปให้สุด เจอน้องนุ้ยของจริงแล้ว เป็นไงไอ้หนุ่มออฟฟิศเริ่มอืดแล้วเว้ย ไปไปไปต่อไปต่อ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โหดมากน้องนุ้ย โหดมาก หนุ่มออฟฟิศไม่ไหวยอมนะครับ <laughs> ไม่ต้องฝืน <laughs> เออเออเอาเอาเอา เอากันให้ตายไปข้างหนึ่ง เยี่ยม เออเออเออ อ่าหนุ่มออฟฟิศไม่ไหวแล้วเหรอโอเคหนุ่มออฟฟิศไม่ไหวแล้ว น้องนุ้ยยังไปต่อ โอเค <laughs> ได้เท่าไหร่ครับน้องนุ้ย แปดสิบที <laughs> ได้เท่าไหร่
ได้เจ็ดสิบเอง
<laughs> หนุ่มออฟฟิศได้เจ็ดสิบนะครับน้องนุ้ยคนที่สองชนะไป โอ้โหไม่ธรรมดาที่สองของวันนี้นะครับที่ชนะไป
มาได้ถูกเวลามาก
<laughs> เยี่ยมขอบคุณน้องนุ้ยที่ร่วมสนุกกันครับขอบคุณครับ
ไปแล้วครับสำหรับวิดพื้นที่สยามนะครับลุงสิงห์มีความรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็สนุกเพราะว่าลุงสิงห์เจอไปหลายคนเหมือนกัน
คนนี้แหละ
ก็กีฬาก็มีแพ้มีชนะครับ โดนซ้ำครับ
โดนซ้ำอ่ะคนนี้
ก็อย่างที่เห็นเลยครับหนักมากโดนหนักมาก ครับ
อันนี้อันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้เป็นผู้ช่วยครับก็สนุกครับสนุกมากครับครับ
โอเคก็จบไปแล้วแล้วเจอกัน
แล้วเจอกันใหม่ครับ
คลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันครับ
บ๊ายบายครับ